น่ามานี่สิลูก มา มานี่หน่อย มา มาให้จับหน่อย มาให้จับหน่อยค่ะ มานี่มา มานี่มาลูกมา น้องใบเฟิร์น ใบเฟิร์น ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นคนสวยเจ็ดวันแล้วนะลูก แม่ดูอัตลักษณ์สิ ยังไงคะ น่ารักจังเลยลูก <laughs> หยอกแม่ดิถะหอมหน่อย หอมหน่อยเร็ว มาหอมหน่อยค่ะ มาหอมหน่อยค่ะ มาหอมหน่อยค่ะลูก มาหอมหน่อย ไหน เอ วะเอ วะเอ เอหอมหน่อย มา มานี่ นี่ อกหนูกว้างไหมลูก แม่ดู แม่ดูไหล่อกกว้าง ไหล่อกกว้างไหมคะ มานี่มา แม่เงิน ลูกกินนมแล้วเตะ สีสวยมากเลย น้องใบเฟิร์น สีทองเหรอลูก หึจงชัยยังวะ จงชัยยังวะ ว้าว ว้าว